ทหารที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็พยายามเตรียมร่างกายไว้ให้ดีนะครับ ก็
วันยา วุฒ ยกอก อึบ ตรวจอาวุธ เรียบอาวุธ
ครับนี่ครับครูอาร์ตก็หน่วยฝึกก็เปิดแล้วนะครับสำหรับ เดี๋ยวสอบถามครูอาร์ตครับ ทหารใหม่ผลัด 268 ที่จะเข้ามาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับครูอาร์ตครับ
ก็ สำหรับ ทหารที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็พยายามเตรียมร่างกายไว้ให้ดีนะครับ ก็ อากาศก็ถือว่าอยู่ในกรุงเทพก็ร้อนอยู่นะครับ ก็มีแดดแรงอยู่นะครับ ก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ เรื่องร่างกาย แล้วก็ ถ้าจะมาฝึกนะครับกับ ครูอาร์ตนะครับ ก็ ที่นี่ก็เป็นหน่วยฝึกทหารใหม่ปล2004นะครับ ก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 มกราคมนะครับ
ครับ ก็ใครสนใจก็สามารถนะครับสมัครนะครับนี่ครับใต้ลิงก์เลือกหน่วยนะครับปตอ2004นะครับก็มาเจอกับครูอาร์ตนะครับหล่อๆของเรานี่ครับ ตอนนี้หน่วยฝึกก็เริ่มเปิดแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ครับตอนนี้กำลังฝึกครูนะครับ ทบทวนการปฏิบัติต่างๆ
โอเคตอนนี้ครูก็เริ่มฝึกนะครับก็ขอบคุณครับครูอาร์ตครับ
ครับ